ยามเช้าค่ะ วันนี้เช้าสดใสนะคะ แต่อากาศยังคงหนาวเย็นนะคะ มาค่ะ แบ่งปันความสุขให้กันและกันนะคะ ดูท้องฟ้ายามเช้าค่ะ เห็นไหมคะ สดใสยามเช้านะคะทุกคน ขอให้มีความสุขกันนะคะ แบ่งปันกันไป สุขกายสุขใจค่ะ ชีวิตคนเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ตื่นเช้ามาสดชื่นสดใสก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้บ้านเรานะคะ คนก็ออกหากินนกก็ออกหากินค่ะ เป็นความสุขของเรานะคะ ยามเช้าค่ะ ยามเช้า พระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นต้นไม้นะคะ แบ่งปันกันไปค่ะทุกคน สุขกายสุขใจเนาะ มีความสุขกันเยอะๆค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้าของบ้านเราที่ไทยนะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังโผล่นะคะ สวยงาม สดชื่นสดใสค่ะ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ทำดีนะคะ ทำดีแล้วมีความสุขนะ หรือทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเลยค่ะ อยากทำอะไรก็ทำ ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นนะคะ มีเกิดมีแก่แล้วก็มีดับไปค่ะ อะไรมากมายกับชีวิตนะคะ ยามเช้าบ้านเราค่ะ สดชื่นนะคะ สดชื่นนะ อยู่กับธรรมชาติ วันๆไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ แค่ชีวิตเรามีความสุขนะ สดชื่นสดใสนะคะ ความสุขอยู่แค่เนี้ย อยู่ที่เรามองเห็นเนี่ย แค่นี้เอง ไม่ได้ไกลนะคะ ไม่ได้ไกล เห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ จริงๆแล้วพระอาทิตย์ขึ้นนานแล้วนะคะ แต่ว่าต้นไม้บังค่ะ เราก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ดวงโตๆแต่สักครู่ค่ะ สักครู่ เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ดวงโตนะคะ สดใส คนเราอะไรมากมายกับชีวิตเนาะ เช้าตื่นมายังมีลมหายใจนะคะ ต่อสู้กับวันต่อไป ธรรมชาติบ้านเราค่ะ สุขใดไหนจะเท่าบ้านเราเนาะ นะ อิสระนะคะ อิสระเสรีนะคะ เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ดูความสวยงามนะคะ ธรรมชาติของบ้านเราค่ะ นานๆเรากลับบ้านทีค่ะ นะคะ เดี๋ยวนี้ดูต่อนะคะ เห็นไหมคะ เศรษฐกิจพอเพียงทั้งนั้นนะคะ อยากกินอะไรก็ปลูกค่ะ นะ ปลูกเหลือกินเหลือแบ่งปันกันค่ะ มีโอกาสก็ขายค่ะ มีโอกาสเราก็ขายกันต่อไปนะคะ ได้เงินก็ ไม่มากไม่มายนะคะ บ้านเราส่วนมากจะแจกกันซะมากกว่า <chuckles> ช่วงนี้กล้วยค่ะ กล้วยกำลังออกนะคะ กล้วยกำลังออก มากมายอะไรกับชีวิตเนาะ <coughs> ตื่นขึ้นมาสดชื่นสดใสนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สุขกายสุขใจนะคะ เราทำดีคิดดีปฏิบัติดีนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะตามเราไปจนถึงวันสุดท้ายของเรา ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตนะคะ ตั้งหลักดีๆค่ะ ตั้งหลักดีๆ คิดก่อนทำ สดชื่นสดใสค่ะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ นะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Short นะคะไลฟ์สดนะคะ อันนี้มือใหม่หัดทำนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย อย่าลืมติดตามเรานะ นะคะ แบ่งปันความสุขให้กันค่ะ แบ่งปันความสุขนะคะ แล้วก็การเรียนรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ นะอย่าลืมช่องเรานะคะ Areewan Hines นะคะ แบ่งปัน Areewan Hines ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจ เห็นไหมคะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ค่ะ ตื่นเช้ามานี่ ออกหากินกันค่ะ นะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิต แค่นี้ก็สุขแล้วค่ะ บ้านเรา ช่วงนี้มะม่วงนะคะ อันนี้มะม่วงของแม่ค่ะ มะม่วงสามฤดูค่ะ ออกดอกออกผลทั้งปีนะคะ นะ ออกผลมาครั้งแรกนี่ ลองกินนี่น้ำพริกปลาหวานได้เลยค่ะ เปรี้ยวมาก นะคะเปรี้ยวจัด <laughs> นะคะแต่ถ้าเธอสุกนะคะหรือเหลืองแล้วเนี่ยนะคะ สุดยอดค่ะ สุดยอดของมะม่วง อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก เห็นไหมคะบ้านเรามีดีเยอะนะคะ บ้านเราส่วนมากไม่ซื้อไม่ขายค่ะ แบ่งปันกันค่ะ ต้นนี้พี่น้องได้กินกันทั่วนะคะ สุกวันละ2 ลูก 3 ลูกจะมองเห็นค่ะ เหลืองอีกแล้วนะ เหลืองอีกแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เหลืองอีกแล้ว เห็นไหมคะกำลังเหลืองค่ะกำลังเหลือง สุกเร็วค่ะช่วงนี้ นะคะ มีความสุขเนาะอยู่บ้านเราไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้เราถ่ายจาก หน้าต่างชั้น2ของบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ความสุขล้วนๆแบ่งปันกันค่ะ แบ่งปันกัน สดชื่นสดใสนะครับ บรรยากาศยามเช้าค่ะ เห็นพระอาทิตย์โผล่ไหมคะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ โอ้ ให้ดูอะไรคะ นกค่ะ นก จัดระเบียบดีมากนะคะ มาแล้ว พระอาทิตย์มาแล้วค่ะ นำแสงสว่างมาให้กับทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a good day. You have a good day. มีความสุขกันทุกคนค่ะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ ฝากด้วยนะคะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่ มือใหม่ในการทำไลฟ์สดค่ะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์มาแล้ว สวยงามค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ มีความสุขกันเยอะๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข สุขทั้งกาย สุขทั้งใจนะคะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ